ราชสีห์เป็นเจ้าแห่งสัตว์สี่เท้า มีพลังความว่องไวสูงส่งกว่าสัตว์ทั่วไป ในไตรภูมิบอกไว้ว่า มี4ชนิดด้วยกัน บางชนิดมีปีก มีสีแตกต่างกัน บางชนิดกินหญ้าเป็นอาหาร บางชนิดกินเนื้อเป็นอาหาร สำหรับไกรสรสิงหราชสีห์ นับว่ามีความว่องไวและกำลังมาก มีความเร็วเหนือสัตว์ทั้งหลาย ไกรสรสิงห์อยู่ในคูหาทองคำ เงิน หรือแก้ว เมื่อออกจากคูหา จะยืนอยู่บนแผ่นศิลาเหลืองอร่าม เมื่อคำราม สัตว์ทั้งหลายจะเกรงกลัว และสลบสลายทันที ช้างแก้วเป็นเจ้าแห่งช้าง มีลักษณะตัวใหญ่งามดังเขาเงิน มีสีขาวแก้มแดง เดินทางโดยการบินไปในอากาศ มีอยู่ด้วยกัน10ชนิดที่รู้จักกันคือ ช้างพลาหก ปลาใหญ่ เจ้าแห่งสัตว์น้ำ ตัวใหญ่มีขนาดลำตัวยาวตั้งแต่ 75 โยชน์ถึง 1,000 โยชน์ มีกำลังมหาศาล เมื่อไกวครีบซ้ายขวา ไกวหัวหาง น้ำในมหาสมุทรเป็นละลอกฟองเดือด ไกลไปหลายร้อยโยชน์ หากตีน้ำเล่น สะเทือนไหวไปถึงแผ่นดิน ทำหน้าที่รองรับเขาพระสุเมน ดูแลมหาสมุทรและทวีปทั้งหลาย มีอยู่ด้วยกัน7ชนิด เช่นปลาอานนท์ที่รองเขาพระสุเมน ครุฑเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีก มีศักดาอานุภาพสูงสุดในบรรดาสัตว์ปีกทั้งหลาย มีฤทธิตบะใกล้เคียงเทวดา บางครั้งเรียกว่า เทพโยนิ คือมีกำเนิดเหมือนเทวดา ครุฑมีที่อยู่บริเวณเชิงเขาพระสุเมน มีสระใหญ่สระหนึ่งเรียกว่าสระชิมพลี มีป่างิ้วล้อมรอบ มีต้นงิ้วใหญ่เท่าต้นชมพูประจำชมพูทวีป เป็นที่อยู่แห่งพญาครุฑ พญาครุฑผู้เป็นใหญ่ยิ่งกว่าครุฑทั้งหลาย ตัวใหญ่ถึง50โยชน์ คอยจับกินพญานาคเป็นอาหาร นาค นาคเป็นเจ้าแห่งสัตว์เลื้อยคลาน อาศัยอยู่ในนาคพิภพใต้เขาหิมพานต์ซึ่งเกิดขึ้นครั้งหลังไฟไหม้ล้างโลกแล้วลมพัดสร้างโลก ก่อนที่จะเกิดแผ่นดิน จะเกิดช่องว่างขึ้นใต้โลก กว้างใหญ่ ราบเรียบเสมอกันทุกแห่ง มีสีเลื่อมขาวงามดังเงินยวง คลุมด้วยหญ้าเขียวขจีงดงามดังแก้วไพฑูรย์ มีสระน้ำสวยงามมากมาย ในสระมีดอกบัว5 ชนิด มีบัวหลวงดอกใหญ่เท่ากงเกวียน นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยไม้นานาพันธุ์งดงามมาก มีปราสาทประดับแก้ว เงิน ทอง นาคบางพวกอยู่ในมหาสมุทร บางพวกอยู่ในแม่น้ำ บางพวกอยู่ในคูหาป่าหิมพานต์